ตอนที่ 5 เซ็นสัญญา ผมกับเอมม่าทะเลาะกันอย่างหนักจนเกือบจะเลิกกันด้วยเหตุผลที่ใช้แต่อารมณ์ของอีกฝ่าย ซึ่งผมทำได้แค่ขอโทษและยอมรับผิดแทนอีกฝ่ายทั้งๆที่ไม่มีใครผิดสักคน ก็แง่ล่ะ ผมเป็นเพียงแค่มนุษย์เงินเดือนที่มีอาชีพหลักเป็นพ่อบ้านใจกล้าก็จะมีสภาพแบบนี้กันนั่นแหละ ก็ต้องเล่นตามบทบาททั้งนั้น ทั้งๆที่ตัวเองไม่ใช่หุ่นเชิด ไม่ใช่ตัวละครที่ใครสมมุติขึ้นมาและสามารถบังคับให้เล่นไปตามบทบาทอย่างตามใจชอบ ผมอยากที่จะเป็นอิสระราวกับว่ามีปีกงอกออกมาจากแผ่นหลังที่พร้อมจะโบยบิน แต่ในความเป็นจริงนั้นก็เป็นได้แค่มนุษย์เงินเดือนเดินดิน ที่ต้องทำงานหาเงินใช้หนี้และซื้อความสุข ซึ่งแม้แต่ผู้นำประเทศหรือพระเจ้าก็ไม่สามารถตอบได้ว่าความสุขนั้นคืออะไร บ่นมาเยอะแล้ว กลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่า ในวันที่เซ็นเอกสารสัญญาการจ้างงาน1ปีนั้นได้ระบุข้อสัญญาต่างๆมากมายหลายสิบข้อ จนบางทีก็นั่งอ่านไปหลายรอบ แถมการเซ็นจะต้องเป็นปากกาน้ำเงิน โดยผมไม่เคยพกปากกาสีอื่นนอกจากสีดำเลยสักนิด เอาจริงๆการที่จะบรรจงตวัดลายเซ็นของตัวเองลงบนช่องว่างที่ให้เซ็นด้วยปากกาสีน้ำเงินที่ยืมมาจากมิว กระเทยเพศทางเลือกรูปร่างสูงใหญ่แต่ร่างกายกลับอ่อนนุ่มราวกับพุดดิ้งที่สามารถแหลกเป็นเสี่ยงๆหากถูกกระทำอย่างรุนแรง นางเป็นคนตาตี ไว้ผมยาวถึงคอและมักจะใส่เสื้อเชิ้ตหลากสีพอดีตัว ด้วยความที่นางเป็นผู้สมัครรอบก่อนหน้าจึงไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่ อย่างมากก็แค่ยืมปากกากันใช้เท่านั้นเอง เอกสารในการเซ็นสัญญานั้นมีอยู่หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสัญญาการจ้างงาน สัญญาประกันชีวิต รวมไปถึงสัญญาการปกปิดความลับข้อมูลของลูกค้าทั้งหมด นี่ยังไม่รวมเอกสารการใช้อุปกรณ์ของบริษัทด้วย แม้ว่าบริษัทนี้จะอยู่ในกรรมสิทธิ์ของเบื้องบนซึ่งเป็นรัฐบาลเงาที่ไม่เคยเปิดเผยตัวตน แต่จะคอยชักนำหุ่นเชิดเพื่อเอาไว้รับหน้าแทนและเคลื่อนไหวอยู่อย่างลับๆดังเงา โดยผมจะไม่ขอเล่าประเด็นนี้ต่อจะเป็นการดีที่สุดของตัวผู้เขียนและผู้อ่านเอง เตือนแล้วนะ ใครกรอกเอกสารเสร็จแล้วก็ส่งมาให้พี่ได้เลย พี่กิ๊กประกาศซึ่งทุกคนต่างเข้าใจกันดี นอกจากมิวและผู้สมัครคนอื่นๆที่เข้ามาสัมภาษณ์งานวันเดียวกันกับผมแล้วก็ยังมีผู้สมัครของวันก่อนๆอีก รวมกันเป็นประมาณ 22 คน โดยพี่กิ๊กจะเป็นคนไกด์ทุกตัวอักษรในกระดาษ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจและรับทราบตรงกัน ในส่วนของตรงนี้จะไม่มีอะไรมาก แค่เซ็นชื่อลงบนช่องว่างที่กำหนดให้เท่านั้น แม้ว่าในความเป็นจริงเราควรที่จะอ่านทุกตัวอักษรเพื่อทำความเข้าใจกับเอกสารสัญญาในแต่ละหน้า แต่ผมกลับอินดี้อ่านแค่ผ่านๆและตวัดปากกาเซ็นด้วยลายเซ็นที่คิดขึ้นมาใหม่เมื่อคืนหลังจากที่ทะเลาะกับแฟนสาวเสร็จ และแล้วความบรรลัยของผมก็เกิดขึ้น เนื่องจากรูปถ่ายของผมนั้นเห็นหูไม่เต็มใบ ปกติแล้วจะไว้ผมยาวจึงทำให้เห็นใบหูเพียงเล็กน้อย จึงผมต้องรีบวิ่งไปหาร้านถ่ายรูปด้านล่าง ซึ่งเป็นอะไรที่ทรมานร่างกายนับตั้งแต่ยังไม่ได้ทำงานหรือฝึกงานเลย จนทุกวันนี้ผมยังไม่ทราบเลยว่าทำไมพี่กิ๊กถึงต้องการรูปถ่ายหน้าตรง พื้นหลังสีฟ้าโทนเย็นที่มีใบหูเต็มใบ ให้ตายสิ ปริศนาไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันยังสามารถหาคำตอบได้ง่ายกว่าเลย แต่ก็ช่างเถอะ ในเมื่อ HR คนสวยราวกับนางมารต้องการ ผมก็ต้องจัดการให้เรียบร้อย หลังจากที่ได้รูปถ่ายมา พี่กิ๊กแกก็ยิ้มมุมปากออกมาด้วยความพอใจ โอเค ผมดีใจที่เห็นพี่ยิ้มแบบนั้นนะ ปกติเห็นทำหน้าเป็นตูดพร้อมกับรอบดวงตาที่คล้ำและแดงก่ำ เนื่องจากอดหลับอดนอนด้วยสาเหตุที่ยังคงเป็นปริศนาสำหรับผม ทีนี้เอกสารของทุกคนก็เรียบร้อยหมดแล้ว ขอให้ทุกคนมาเจอกันที่นี่ตอน 9 โมงเช้าไม่สายไปกว่านั้นนะคะ พี่กิ๊กพูดซึ่งทุกคนก็รับทราบโดยทั่วกัน
แล้วเราทำงานตอนกี่โมงคะ
เมษาสาวสวยเบ้าหน้าคมบาดใจสไตล์กึ่งกึ่งอินเดียผิวขาวท่าทางฉลาดยกมือขึ้นถาม พี่กิ๊กหันมามองด้วยความเบื่อหน่าย
พี่บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าเรามาทำงานกันกี่โมง
ตลอดทั้งวันที่เราเจอกันเนี่ยพี่ยังไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องเวลาเลยนะครับ
แล้วเราไม่ต้องสร้างไลน์กลุ่มกันเหรอคะ
เบส สาวร่างอวบยกมือขึ้นถาม ซึ่งทำให้พวกเราทุกคนในห้องนั้นนึกขึ้นได้ หลังจากที่ต้องตวัดปากกาลายเซ็นลงบนกระดาษหลายแผ่น พี่กิ๊กยืนนิ่ง
เออว่ะ กูลืมไปได้ยังไงเนี่ย
หลังจากนั้นพี่กิ๊กก็ได้มอบหมายให้เมษาเป็นคนตั้งไลน์กลุ่ม ก่อนที่จะส่ง QR code ที่เหลือสแกนเพื่อเข้าร่วมกลุ่ม เสียงไลน์จากมือถือของแต่ละคนเด้งรัวๆราวกับเป็นเสียงของปืนกลดังลั่นห้องจนผมต้องเอานิ้วอุดหูไว้ข้างหนึ่ง หลังจากนั้นแต่ละคนเริ่มทำความรู้จักกันนั่นทำให้ผมรู้จักเพื่อนเพิ่มก็คือบิวตี้หญิงสาวผู้มาจากดินแดนทางใต้วัย 20 เกือบกว่าท่าทางสำเนียงการพูดก็ดูออกเลยว่าไม่ใช่คนกรุงเทพมหานครอย่างแน่นอนแต่ด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูอบอุ่นหัวใจในทุกคำพูดและรอยยิ้มของนางบวกกับดวงตาที่เป็นสระอิบอกได้เลยว่าคาวาอี้สุดๆและอีกคนคือแมวสาวร่างผอมหุ่นดีผมหยิกดวงตาสระอิคาวาอิไม่ต่างจากบิวตี้ ด้วยความที่นางเป็นคนที่ยิ้มและหัวเราะง่ายจึงทำให้เข้ากับเพื่อนได้อย่างดี จนตอนนี้ผมไม่สามารถเรียกพวกเขาว่าผู้สมัครได้อีกแล้วแต่เป็นเพื่อนร่วมงานผมเดินขึ้นรถด้วยความเหน็ดเหนื่อยจากการตวัดข้อมือมากเกินไปพร้อมถอนหายใจออกมาหนึ่งครั้งพลางครุ่นคิดว่าจะเอาเวลาที่เหลือทั้งวันทำอะไรนอกจากไปรับเอมม่าที่บ้านซึ่งต้องผ่านด่านพ่อตาแม่ยายไปก่อนหรือไปเดินเล่นในร้านหนังสือ เอาจริงๆผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งให้กับความคิดที่สอง สุดท้ายก็ใช้เงินเก็บครึ่งหนึ่งซื้อหนังสือมาดองอีกแล้ว